สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อาลัย จอน อึ๊งภากรณ์ ผู้ก่อตั้ง iLaw ประชาไทเสียชีวิตอย่างสงบ เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม สำนักข่าวประชาไท และนายนิมิต เทียนอุดม ผู้อำนวยการมูลนิธิเข้าถึงเอดส์ และเลขาธิการชมรมพิทักษ์ผู้ประกันตน รายงานตรงกันว่า ประชาไทได้รับแจ้งว่า จอน อึ๊งภากรณ์ อดีตสมาชิกวุฒิสภา สว ผู้ก่อตั้ง และผู้อำนวยการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชน หรือ iLaw และผู้ร่วมก่อตั้งสำนักข่าวประชาไท เสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพักในวัย 77 ปี ขณะที่นายนิมิตระบุผ่านเฟซบุ๊กว่า หนึ่งชีวิตตายจากทิ้งไว้เพียงเรื่องราวที่ได้ทำร่วมกัน ร่วมคิดงาน ถกเถียงกัน และช่วยกันดันจนงานนั้นสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้าง เป็นธรรมดา แต่สิ่งที่แสนจะวิเศษและทำให้ผมเติบโต และกล้าที่จะผลักดันการงานต่างๆ ได้ เพราะผมมีอาจารย์จอน อึ๊งภากรณ์ เป็นเพื่อนร่วมทางตลอดมา พวกเราจะช่วยกันจัดงานศพให้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ